สวัสดีครับ ผมนายวิริยพันธ์วงอินจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ วันนี้เรามากันที่บ้านของครูออฟกันนะครับ หัวหน้าคณะกลองยาวบัญญัติศิลป์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประวัติความเป็นมาของคณะนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราจะมาเรียนตีกลองยาวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อมาร์คทัชชัยยงเงินครับผม
แล้วนี่น้องได้อยู่ในคณะกลองยาวนี้หรือเปล่าครับ
อยู่ครับผม
พี่อยากรู้ว่าน้องเนี่ยเริ่มเริ่มเข้ามาเล่นกลองยาวนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วนานเท่าไหร่แล้วครับประมาณนี้
ถ้าย้อนความไปนะฮะที่ผมฝึกหัดใหม่ๆเลย
ใช่ครับ
ประมาณปสามครับผมโรงเรียนประถม
อืม
ก็เล่นเรื่อยๆเรื่อยๆมา มีงานบางทีครูพาไปออกงาน
อืม
บางทีก็ตีลงบ้าง ไม่ลงบ้างมันเป็นประสบการณ์ของเราครับฝึกหัดไปจนตอนนี้ก็คือเข้ามัธยมมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้น เวลาออกงานเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจกับมันตีกลองยาวเราไม่ต้องไปเก่งอะไรมาก
อืม
ความสนุกสนานเนี่ยเป็นหลักเลยกลองยาวนะครับ
อืม
ฝึกไปฝึกมาสักพักหนึ่งเอาติดใจไปออกงานงานเนี่ยคือเราได้เงินด้วย มีประสบการณ์มีความรู้ได้ความสนุกด้วย
เออพี่เห็นที่เราพูดว่าได้รายได้มาอย่างเงี้ย
ครับ
งานหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่างานหนึ่งนะฮะถ้าเป็นนักดนตรีเด็กๆอย่างผมเนี่ย
อืม
ประมาณร้อยห้าสิบ สองร้อยก็ตามอายุตามความสามารถไป อันนี้เป็นหัวหน้าวงฮะหัวหน้าวงผมได้ตั้งไว้ว่าใครตีดีหรือใครตีไม่ดังก็จะ
อืม อ๋อลดทอนเพิ่มเพิ่มพูนไปใช่ไหม
ต้องอ่ะใช่ครับมันเป็นราคาที่แบบว่าจะทำให้เด็กแบบมีความ
ตั้งใจเล่น
ตั้งใจขึ้นว่าเราต้องทำให้ได้เท่านี้นะเราจะได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่า
อืมแล้วส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบเงินเก็บของเราแบบเราได้เอาไปแบบจุนเจือครอบครัวหรือเก็บไว้ใช้ซื้อของที่เราต้องการอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเงินคือเงินส่วนเนี้ยมันไม่ได้มางานเนี่ยคือมันไม่ได้มีบ่อยๆ
อืม
มันเป็นงานแบบว่าจ็อบจ็อบจ็อบเหมือนงานจ็อบอะครับแบบวันหนึ่งมีงานทีมีงานทีเราก็เก็บสะสมตรงนี้และเงินตรงนี้คือเราแบ่งเบาภาระครอบครัวคือเราไม่ได้เอาไปให้ครอบครัวหมด
อืม อ่าแต่เรา
เราแบ่งเบาภาระครอบครัวคือการแบบว่าเอาเงินเนี่ยไปโรงเรียนเองโดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่อ่าอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
พี่ว่าเราอะคุยกันมานานแล้วเดี๋ยวเราไปหาครูออฟกันเลยดีกว่าครับ
อ่าได้เลยครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอครูออฟกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
ครูออฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมรบกวนให้ครูออฟสอนผมตีกลองยาวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ผมขอนั่งอย่างนี้ได้ไหมครับ <laughs> ผมอยากให้ครูออฟแนะนำตัวหนะครับแล้วก็ประวัติของคณะกลองยาวบัญญัติศิลป์
ได้ได้ได้ ครับ สวัสดีครับ ผมกิตตินช้างทองคำนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะกลองยาวบัญญัติศิลป์นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วอ่ะหัวหน้ากลองยาวที่จริงอ่ะคือคุณลุงบัญญัติกินพวงนะครับ แต่ผมเป็นผู้รับสืบทอดนะครับ ประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ เพื่อมาถ่ายทอดให้กับลูกหลานนะครับ แล้วก็คนในชุมชนนะครับ ได้เรียนรู้ต่อนะครับ ผมก็เลยได้รับหน้าที่ตรงนี้ในการเป็นหัวหน้าคณะกลองยาวนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ครับ
ผมต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อโอเคครับ เวลานั่งเนี่ยนะครับ ก็นั่งประมาณนี้นะครับ เราก็หยิบของมาหนึ่งใบ หนึ่งใบนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยหน้ากลองเนี่ยมันจะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับมีเป็นกล้วยตากก็ดีเป็นข้าวสุกก็ดีนะครับแล้วก็เป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนดินน้ำมันนะครับรุ่นใหม่นะครับซึ่งที่จะทำให้เสียงเนี่ยดีขึ้นปกติเนี่ยเสียงมันจะเป็นประมาณเนี้ย นะครับแต่พอเราอัดเสียงขึ้นไปนิดนึงนะครับไม่รู้น้องเอามาไหมเดี๋ยวให้น้องน้องลองดูนะครับก็คือถ้าอัดเสียงเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่ามีเสียงที่ดีขึ้นนะครับกลองยาวมีสามเสียงเองนะครับมีปะนะครับปึ้งบ่อม สามเสียงนั่นเองเดี๋ยวให้น้องลองอ่าติดนะครับติดหน้ากลองให้นะครับเพื่อจะได้มีเสียงที่ดีขึ้นนะครับ
อันดับแรกนะเราต้องคลึงหน้ากลองนะฮะ แต่ก่อนนี้จะเป็นข้าวสุกอ่าขี้เถ้าข้าวสุกนะฮะ
ครับ
แล้วก็พัฒนามาเป็นกล้วยตากบ้าง แต่ปัจจุบันนี้ทันสมัยสุดๆฮะเขาเรียกว่ากาววิทยาศาสตร์นะครับ เราจะต้องปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็คลึงหน้ากลอง ให้กาวเนี่ยสัมผัสกับหนังกลองก่อน นะครับ คลึงเสร็จปุ๊บอ่ะเล็งตรงกลางอย่างนี้นะฮะ ต้องต้องต้องติดให้ตรงกลางนะ เพราะว่ามีผลกับเสียงมากเลยครับผม
อืม
ครับจุดศูนย์กลางจะอยู่ตรงตรงกลางนะครับ
ครับ ใช่ฮะแล้วก็เริ่ม แบะแบะ ใช้ <laughs> คำว่าแบะแบะนะฮะ ผมใช้คำพูดไม่เป็นอ่ะ
คลึงคลึง
อ่ะคลึงคลึงแบะแบะไปนะฮะให้มัน
อ่ะเดี๋ยวน้องลองลองลองทำเลยครับติดเลย
บาน
ครับลองติดดู
ๆนะฮะ ลองดูเลยครับ อ่าคลึงคลึง
อย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่าแปะติดเลยครับ คลึงคลึงก่อนนะฮะ คลึงคลึงก่อน กลางกลางฮะ กลางกลางหน้ากลอง คลึงเอามือคลึงไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ครับผม ครับผม นั่นแหละครับ คลึงไปเลย อ่า ประมาณนั้นฮะ แล้วก็เล็งตรงกลาง ให้อยู่ประมาณตรงกลางกลองครับพี่ อ่า นี่ประมาณนี้ฮะ
เสียงจะดีขึ้นนะฮะ
เอามือแบะๆไปเลย
เสียงจะออก ดีดีกว่าเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่เป็นเสียงแบบเหมือนเป็นกลองหนังกลองทั่วไปปกตินะครับ
ใช่ครับ
พอเพิ่มกาววิทยาศาสตร์ขึ้นไปแล้วก็จะทำให้เสียง
แบะๆ
ถ้าเป็นภาษาทั่วไป smooth ขึ้นนะฮะให้เพราะขึ้นนะครับ
เราต้องติดจนบางเลยไหมครับ
อ่าไม่เอาบางมากครับผม อันนี้เป็นพื้นฐานก่อนคือให้รู้ว่าติด
โอ้
ติดแบบนี้
แต่ถ้าสมมุติว่าตั้งเสียงจริงๆเดี๋ยวขอขอขอพี่อาจารย์เอาครับกาวนิดนึง
ครับ
ถ้าจะตั้งให้เป็นเสียงกลองยาวจริงๆ เราจะต้องต้องฟังเสียงนะฮะว่ามันจะเป็นเสียงเพิ่งตอนไหนนะฮะ ต้องลองตีก่อน อ่าอย่างนี้คือพอได้แล้วนะฮะ
อ่า
พอได้พอได้แล้ว
เราน้องลองดิ ลองสิ
อ่าต้องเดี๋ยวพี่พี่พี่ดินลองตีฮะ
ตีอย่างนี้ไหมครับ
ลองตีตีดู
ตีเลยครับมือชิดๆตีไปเลย เปิดมือ อ่าลองดูฮะ ตีเปิดมือฮะ เปิดมือ เปิดเลยฮะ อ่า ประมาณนั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเสียงยังไม่ได้ อ่า เราก็ต้องติดกาวเข้าไปอีก อ่า พี่ดินลอง หยิบกาวเลยครับ
เดี๋ยวผมพูดหลักการของการตีกลองยาวให้ให้ฟังนิดนึงครับคือการตีกลองยาวเนี่ยตั้งแต่เดิมแล้วนะครับตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเขาจะไม่มีการสอนกันนะครับเขาจะแค่มานั่งดูที่เขาเรียกว่าครูพักรักจำนะครับคือให้มานั่งมองนั่งมองและตีเลยเอากองจับและตีตีให้ได้ตีเองเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับเราจะไม่มีมาสอนว่าจะต้องตีแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยถือว่าผิดหลักนะครับคือแต่เรามาสอนให้ให้รู้ขั้นตอนกระบวนการเท่านั้นเองนะครับเนาะ
อืม
ตีแบบเมื่อกี้เลยครับ ว่าได้เสียงหรือยัง อ่ะ เปิดมือเนี้ย
เบิ้งนะ
หรือสมัยโบราณโบราณเขาจะเรียกว่า คล้ายๆกับตบหัวเพื่อนนะครับขอโทษครับ โบราณโบราณเขาเรียกอย่างนี้จริงๆนะครับตบหัวเพื่อน
ครับ
อ่า อย่างนี้เลย
ครับ
อ่า เสียงเริ่มออกแล้ว ถ้าเราตีเปิดมือนะฮะ แต่ถ้าเป็นคนมือใหม่ๆพื้นฐานก็คือจะแบบ ก็จะมีแบบนี้บ้าง อ่า ก็ฝึกๆกันไปแรกๆผมก็แบบนี้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ อันนี้ผมมือใหม่จริงครับไม่เคยตีมาก่อนเลย
ครับผมครับผม ได้ครับ ค่อยๆฝึกกันไปฮะ เปิดมือไป อ่า อย่างนี้คือเสียงพอได้แล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ฮะ
อืม
อ่า อ่า อย่างนี้คือเสียงเพิ่มนะฮะ แล้วก็อีกเสียงหนึ่งตีกลางกาวแต่ไม่กด ตีเปิดขึ้น เรียกว่าเสียงบ่อมครับ
อ่าลอง
อ่า บ่อม อ่า อย่างนี้ได้นะฮะ เสียงต่อไปเป็นเสียงปะครับผม คือปะตรงกลางกลางกาว ปะลงไป อ่า ต้องใช้แรงหน่อยนะฮะเสียงนี้ อ่าฮะ ไป ได้ครับ ได้ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับผม เพิ่งบ่อมปะครับ พื้นฐานกลองยาวครับ อ่า อ่าได้ครับอ่า
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถือว่าเก่งมากครับผม อู้ แป๊บเดียวเองไปแล้วนะนี่
เสียงของน้องกับเสียงของเราจะแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรง
ใช่ครับ
อืมอ๋อใช่ครับ
ที่เราติด นะครับเสียงเขาจะดีกว่าหรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่ำกว่าก็อยู่ที่เราการเราติดเยอะติดน้อยนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาร์คลองสอนเพลง basic ให้พี่ดินเขาหน่อยนะ
ได้ฮะ เพลงเบสิกนะฮะ เป็นเพลงพื้นฐานกลองยาวเลยที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ชื่อว่าเพลงสามบ่อมนะครับ สามบ่อมจะมีประกอบด้วยกันคือ แตะบอม อ่ะ
โอ้ยปิดเต็ดไม่ดัง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา
อืม
เอาพื้นฐานเลยฮะ ง่ายๆเลย บอม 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 เพิ่ง
ยากเหมือนกันนะครับถึงมันจะมีแค่สามจังหวะแต่แบบคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนอย่างผมเนี่ยครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ไอ้วิธีแปะอย่างเงี้ยมันต้องใช้เหมือนแบบความเคยชินแล้วก็ประสบการณ์การฟังเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดแบบคนไม่เคยอย่างผมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้แหละครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านานๆไปเดี๋ยวจะสวยขึ้นนะผม
เสียงเสียงมันจะออกโทนต่ำ
ใช่
ครับก็อยู่ที่การติดนี่แหละครับอยู่ที่การติด
คน อืม สำคัญมากครับมันมันมันก็เป็นเทคนิค
ครับ
อย่างหนึ่งเลย
ที่
ถ้าเรารู้เสียงมันต่ำไปเราก็เพิ่มเพิ่มไปนิดนึงคืรับถ้ามันเสียงมันเยอะไปนิดนึงก็เอาออกอะไร
อืมอ ม เดี๋ยววันนี้เรามาพอกันแค่นี้ดีกว่านะ
ใช่ครับ
ผมอยากให้ครูออฟช่องทางการติดต่อในการแบบอยากให้ไปออกงานทาง
ครับ
Facebook เบอร์โทรหรือ
ครับ
ไลน์อย่างเงี้ยครับ
ครับ ของผมก็จะมี Facebook นะครับที่ชื่อว่าคณะกลองยาวเพจนะครับคณะกลองยาวบัญญัติศิลป์นะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับของผมเองก็คือครูออฟนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สาม แปด เจ็ด หก เก้านะครับแล้วก็อีกสองเบอร์นะครับเป็นอาจารย์อาจารย์วิทย์นะครับก็ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ห้า นะครับก็อยู่ในทีมงานเดียวกันนะครับแล้วก็มีคุณตาบัญญัตินะครับคุณตาบัญญัติเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับแต่โทรมาที่สองเบอร์นี้รับเสมอนะครับแล้วก็ตอบในเพจนะครับก็เนี่ยมีสองสองที่นี้นะครับถ้าคนไหนสนใจก็ยินดีนะครับ ครับ
ไม่ได้
โหยหาความรักความเมตตา
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมครูออฟและน้องมาร์คขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ